สวัสดีค่ะ กะมาพบพ้อกับช่องสาวแหล่พาเพลินนะจ๊ะมื้อนี้ก็คือสาวแหล่สิมาเฮ็ดนี่ เฮ็ดซูชิซูชินี่สิเฮ็ดใส่นี่อันนี้คือ อันเฮาม้วนไว้เมื่อกี้ นี่นะจ๊ะ สาหร่าย ก็ห่อ เฮ็ดแล้วแล้วกันมันแห้งเฮาก็ใส่ถาดเก็บไว้ อันนี้ก็คือว่าเฮากำลังสิม้วนใส่ทั้งในจ้ะโล โลแตงกวา โลแครอท แล้วก็เป็นพวกปูอัดพวก ไข่ แล้วแต่เราอยากจะใส่ใส่ทั้งในอีหยังเนาะจ้ะอันนี้กำลังหั่นแครอท หั่นตำยาวพอประมาณแล้วแต่เราสิเอาเท่าใดเนาะจ้ะ นี่ ก็เอาว่าเราสิเฮ็ดจักชิ้น ถนัดซ้ายอาจสิเบิ่งกินขีดเนี่ยเด้อจ้ะบ่เป็นหยังดอก นี่เราก็หั่นไป จ้ะอันนี้เสร็จแล้วแม่นบ่เฮาก็มาขยำ เอาเกลือเฮานี่เนาะจ้ะเกลือแกงเฮานี่โรยๆๆเพื่อหยังติเพื่อให้ผักมันสลบ นี่จ้ะแล้วก็เอาน้ำส้มสายชูนิดหน่อยที่จริงต้องมีมิรินใส่น้ำเด้อจ้ะเรา แต่ว่าบ่มี
แม่นบ่ครับ
มิรินเบิด
แล้วเฮ็ดจั่งใดมันฟื้นล่ะครับ
บ่มีฟืนจ้ะอบอย่างเดียวไปแล้วบ่มีกลับ
บ่
แล้วก็ขยำขยำไปสักพักหนึ่งเนาะจ้ะ ให้ผักมันโค้งตัวมันสลบมันค่อยบ่แข็ง ผู้ลางคนเขาเจ้าก็บ่มัก นี่จ้ะ ขยำไว้สักพักหนึ่ง แล้วเราก็ไปล้างน้ำออกนะจ๊ะ อันนี้ขยำเสร็จแล้วก็พักไว้พักไว้นิดนึงนะจ๊ะเดี๋ยวก็ ให้เฮาห่อห่อเขาเสร็จแล้วเดี๋ยวเฮามาล้าง นี่ค่ะพักไว้แป๊บหนึ่ง อันนี้จ้ะใส่ถุงมือเสร็จแล้วแม่นบ่เดี๋ยว เฮาก็เอาอันนี้คือมายองเนสมายองเนสใส่เพื่อหยังติ
ใส่เพื่ออะไรจ๊ะ
นี่ยายฮู้แม่นบ่ว่าเป็นหยังคือใส่มายองเนส
อยากรู้ อืม ก็อยากรู้แหล้วเนาะอยากเฮ็ดเป็นคือกัน
เพราะว่า นี่ กันเข้าติดมือเฮา
อืม
ขยำมายองเนส
นะ
ทาให้ทั่วทั้งข้างหน้าและข้างหลัง ก็คือเห็น นี่ก็คือเทคนิคบ่ให้เข้าติดนะจ๊ะ
อืม
จากสูตรที่เราเฮ็ดเองเนาะจ้ะ
อืม
นี่ เวลาขึ้น ปึ๊บ เราก็เคลียร์เขาอันนี้รู้สึกว่าเขามันสีนาไปหน่อยเราก็เอาออก มันมืนมันไหลเนาะจ้ะ เก็บไปก่อน คือข้าวไม่ต้องเอานาลายเลยจ้ะ แล้วแต่ดอกว่าแล้วแต่ความมักผู้ใดมักหนามักบาง เราก็เอาพอประมาณเอาแบบพอดีพอดีบ่ต้องหนาลายแล้วก็บ่ต้อง บางหลาย นี่มันสีสาน้ำกัน นี่กันหน่อยก็บ่เป็นหยังนะจ๊ะ เพื่อความสวยงามเราก็เอานิ้วรูดตามข้าว เห็นเนาะ ในมันบางเขาจะเกลี่ยเกลี่ยใส่ ให้ข้าวเขาเต็ม เขาไม่ต้องเอาเขาเต็มก็ได้ได้จ้ะ เอาตรงไว้เขา นิดหน่อย เกลี่ยข้าวให้เข้ากัน อันใดมันนะเราเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยออก ข้าวญี่ปุ่นนี่สิดีกว่าของเราคือว่าเม็ดมันสิ มันสิถูกน้ำแล้วมันก็บ่แฉะเนาะจ้ะ มันเหนียวมันนุ่มดีมันหอม ผู้ลางคนนี่ถามมาเอ้าเป็นหยังคือต้องเอาข้าวญี่ปุ่นแม่นบ่จ้ะ
แม่น
เอาข้าวข้าวเจ้าข้าวหอมมะลิบ้านเฮาได้บ่ อันนี้ก็อาจสิได้คือกันแต่แต่ว่ามันอาจสิบ่แซ่บหรือว่า จั่งใดเพราะว่าก็บ่เคยเฮ็ดเนาะแล้วแต่ก็ลองเบิ่งก็ได้จ้ะ แต่ว่าตามต้นตำรับของสูตรเขาสิใส่ข้าวญี่ปุ่นเพราะว่ามันมีคุณสมบัติที่ว่ามันสิเหนียวเกาะอันนี้ดี เกาะหน้า เกาะสาหร่ายอะไรประมาณนี้หรือเปล่า แล้วแต่ แล้วแต่สิลองลองเบิ่งเฮ็ดก็ได้เลยจ้ะ นี่ก็เอานิ้วกดดูดมา ให้หน้าข้าวมันเท่ากัน นี่จ้ะ รู้สึกว่าเขาสิหนา เสร็จแล้วก็หนีบออก ล้างแตกก่อน ลืม จ้านี่จ้าอันนี้ก็มาเฮ็ดใส่นะจ๊ะโลใส่ข้างในเนาะ โลใส่ข้างใน เรียงไปเลยเราอยากใส่หยังเราก็ใส่ เรียงไปเลยจ้ะ เสร็จแล้วเราก็มาโล วิธีการโล เอามือทางนี้ ลง เหยียบเข้ามา ค่ะอย่ามา เหยียบข้าวเรามา เราก็โลต่อ กดให้มือมือข้างล่างก็กดไปตรงจ้ะโลโลไป หน้าเราก็ลูบไป โลโลต่อ เอาให้กลม เอาสีแดง นี่ก็อันนี้ก็ได้ตัวหก นี่ก็ กดให้มันลากเขา นี่ก็เป็นไส้ เราต้องโล่ให้มันแน่นนะจ๊ะเพราะว่าอันสั่นเข่ามันสีนะ เราต้องเสียวมาเบิ่งเออ เดี๋ยวอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราม้วนใหม่อีกทีนึง นี่จ้ะ ใส่รวมอยู่ เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่เหนียวใหม่เพื่อบ่อย่าง เพื่อไม่ให้มันแห้ง นี่จ้ะนี่ อันนี้เราสิมาโลเข่าข้างนอกด้วยจ้ะ โล อันนี้เราจะทำ แบบว่าเอาสาหร่ายไว้ข้างในเราเดี๋ยวเราเอาเขาไว้ข้างนอกนั่นแหละ อันนี้เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเริ่มไปก่อน จ้ะ
เฮ็ดจั่งใด
แมน
อันซุมมันเป็นขาวขาวแล้วมีสาหร่ายข้างในบ่ครับแม่นบ่
แมนเราก็เอาไป เราก็เอาเขาไปคลุกกับไข่กุ้ง
อืม เฮ็ดหน้าไข่กุ้งเมื่อกี้นี่เฮ็ดหน้าหยังไปเมื่อกี้
เมื่อกี้นี่บอกเมื่อกี้นี่มีหนาเอาใส่ทั้งในโลนะ แต่สิมีปูอัด มีฮอทดอกมีไส้กรอก แล้วก็มีแป้งญี่ปุ่นมีแครอท จ้ะ ที่จริงเขาสิเอาไข่เอาไข่หวานใส่น้ำก็ได้แล้วแต่เขาอยากผู้ผู้มากผู้อยากเฮ็ดใส่หยังก็เฮ็ดไปเนาะจ้ะ นี่ก็ใส่ข้าวให้เต็ม
ข้าว
เพื่อความ
ข้าวจั่งสิเฮ็ดได้หลายปานใดครับเฮ็ดได้จักอัน
เขาเขาซี่ถ้วยนี่สิเฮ็ด
เขาเอิ้นว่าหยังนี่ โลบ่หรือจั่งหยัง
อันไหน
อันข้าวม้วนหนึ่งม้วนหยังนี่เขาเอิ้นว่าจั่งใดเขาเอิ้นเป็นจั่งใด
เขาเอิ่นเขาก็เอิ่นว่าเป็น เป็นก้อนนี่แหละ
เป็นก้อนบ่
โลก็คือม้วน
อืม เป็นก้อนแม่นบ่ แล้วข้าวอันนี้ หุงเทื่อละเท่าใดนี่ บอก
เขาอันนี้อัตราการส่วนของข้าวข้าวสีใส่เขาข้าวสี่ถ้วยน้ำห้าถ้วย ก็คือถ้วยตวงถ้วยที่เราใช้วัดก็คือถ้วยใบนั้นใบเดียว ถ้วยตวง
ไส
นี่นะ นี่ก็คือ อันนี้ชุดหนึ่งอันนี้ก็คือนี่แหละนี่นี่คือหนึ่งถ้วยตวง ข้าวนี้สีตวงใส่เลยก็คือใส่ถ้วยนี้ตวงตลอด ข้าวสี่ถ้วยต่อน้ำห้าถ้วย
อืม
พอหุงข้าวเสร็จเท่ากับสิใส่น้ำประมาณ ศูนย์จุดแปด ก็คือว่าบ่เต็ม ศูนย์จุดแปด ก็ ศูนย์จุดแปด ก็สิประมาณซ้ำนี้เนาะจ้ะซ้ำนี้ก็เอา น้ำปรุงรสข้าว จ้ะกลับมานานี่ ข้าวน้ำที่เราต้องลง ถ้านี้เรา อันนี้ก็ เดี๋ยวเข้ากับเอานี่ใส่
อิหยังนะครับ
ปูอัดกับปูอัดกับ อันนี้บริเตรียมพร้อมในการแกะปูอัดเลยจ้ะ เฮ็ดสดๆเลยวัตถุดิบนี่
สดๆแปลว่ามันดิบมันบ่ตอนนี้
<laughs> หมายถึงว่า
บ่
เอาแบบให้เห็นสดๆเลยว่าเฮ็ดหยังมันบ่ดิบแล้วมันก็กินได้เลย
อืม เห็นบ่เออเอาจังซี่ล่ะ เออกินพร้อม <laughs> กินพร้อมเฮ็ดพร้อมกับสาวแหล่สไตล์สาวแหล่เนาะครับอืม เออ <laughs> อันนี้คือหยังครับเนี่ย โอ้ยแต่งหน้าสวยเนาะ
แต่งไปกินไป
อืมแต่งไปกินไป สมบูรณ์อุดมสมบูรณ์
เออเพิ่มบุญ
อืม อ่ะ
หาไข่มันเด้อจ้ะไข่อยู่ไสบุ
ใครอยู่ใส่หมดเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงปิดกล้องก่อนจะหาให้
Two hours later.
ให้เห็นใครเราบอกครับผู้สาว ผู้สาวเห็นใครเราบอก
เห็นแล้ว
อืมอันนี้เขาเรียกว่าไข่ยังเนี่ย
ไข่หวาน
ไข่หวาน
นี่
ปะ
ไข่หวานนี่ก็เฮ็ดเองเด้นี
บ่แม่นบ่เฮ็ดเองเฮ็ดเองอีหลีเนี่ย
่ เฮ็ดเองจ้ะ
อืม
โลข้าวโล
แล้วไข่แนวอื่นหวานมา <laughs> นี่เนาะอืม เอาไข่เป็ดเฮ็ดได้บ่ไข่แนวอื่นน่ะ
บ่ได้อันนี้ใส่ไข่ไก่ไข่ไก่ต้องเป็นไข่ไก่เบอร์หนึ่งเท่านั้น
แม่นบ่ ไข่ไก่ บ่
ไข่พอค้าเขาซื้อสำเร็จนี่เขาเจ้าสิขายเพิ่นสิขายในตามตามห้างเขาเจ้าสิขายแท่งละร้อย
อืม
แท่งละหนึ่งร้อยนะจ๊ะไข่หวานไข่ม้วนแต่เรามาสามารถทำเองได้
แม่นบ่
เดี๋ยวมื้อหน้าสิเดี๋ยวมื้อหน้าจะบอก
เย้
สูตรวิธีการเฮ็ดไข่หวานไข่โลไข่ม้วนนะจ๊ะ
เอายิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วยเออ
เอาละเด้อ
เอาเอา จังได
เสร็จเดี๋ยวเดินม้วนแล้วกัน ม้วนข้าวต่อไปก็คือเราจะม้วนข้าว
เอาอันนี้อ๋อเขามันอยู่ข้างในดอนบ่โอ้ลืม เขามันปิ่นบับอยู่ข้างล่างเนาะ นั่นบ่
จ้า
อืม
ข้าวอันนี้คือข้าวจะไปอยู่ข้างล่าง
อืมเอาอีสานก็ได้ อีสานมึงเนาะพอเป็นบ่
บ่ยันบ่เป็นทางการ
เฮ้ยบ่ต้องเอาเป็นทางการเอาแบบธรรมชาติ
เนี่ยจ้ะ
แมน ธรรมชาติดีที่สุดครับสาวเนี่ย
ธรรมศาสตร์ลงโทษ
<laughs> ตลกตลกเจ้านี่เป็นคนตลก หืม อืมม่วนได้บ่น้อ
มันได้
<laughs> ม่วนได้บ่อืม
แต่ว่าต้องหาเวลาเนี่ย
ใช้เวลาบ่
เพราะว่าเขาข้าวมันไม่เหมือนกับสาหร่ายมันจะติดไม้หน่อยนึง
อืม กลมบ่น้อเนาะ ใส
อ๋อ เออเดี๋ยวก็กุ้มเห็นบ่ เสร็จแล้วเราก็ม้วนต่อไปเลย แล้วก็เปลี่ยนนะ นี่จ้ะ
นี่เอ้ย good work เหมือน
อ่า
good work คนเด้เบิ่งหน้าคน good work ครับ
โลอีกรอบหนึ่ง
อืม
อันนี้เพราะว่ามันบ่มันบ่สวยมันบ่ทันได้เสร็จแล้ว นี่ก็คือข้าวสุกแล้ว มาจ้ะเดี๋ยวเราสิ เอาไปวางไว้ใส่วะ วางไว้นี่ก็ได้ วางวางไว้นี่วางไว้นี่ แต่สิว่างแต่หมองว่างกับบุ้ง แต่หมองว่างกับบุ้งจากว่างสิว่างอันนี้เด้อนี่เด้อ งามบ่
งามบ่ยิ้มยิ้ม
จ้ะเดี๋ยวเรามาเฮ็ดเขาตัว
ได้สามก่อนแล้วบ่
โลนี่เอาซ้ำก่อนซ้ำนี้พอ เดี๋ยวเรามาทำข้าว อันนี้ต่อ ข้าว เขาสีเห็ดนามันนะจ๊ะ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวเราจะมาทำข้าว อันนี้คือข้าวก้อนละห้าบาท ถ้าเราจะทำขาย นี่คือข้าวก้อนละห้าบาท เราดูนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้มือดันออกมา นี่สวยงาม ทุกครั้ง ต้องใช้พิมพ์เอาพิมพ์จุ่มน้ำซะก่อนนะจ๊ะเพราะว่ามันเขามันจะติด ข้าวมันจะติดพิมพ์ สวยงามบ่ ใช้นิ้วดันออกมาเลยใช้นิ้วดันออกมาเลยนะจ๊ะ ดูว่า อันนี้คือก้อนละห้าบาทเนาะเดี๋ยวซื้อก้อนละสิบบาทให้ดู มันนี่มีมีอันมีคนสั่งพร้อมเด้ อันนี้คือว่าเราทำเขาเห็ดกินอยู่บ้านนะจ๊ะเห็ดให้คนที่หักกิน แล้วก็แต่ว่า เข้าปากมีการขายนิดหน่อย โพสต์ลงขายใน เฟซบุ๊ก ขายออนไลน์จ้ะอันนี้ก็คือเอาไว้ทำไส้ หน้าต่างๆ